ปรัชญาในการดำเนินชีวิต EP 21 รอยยิ้มของความไม่ยึด ยามเช้าในหมู่บ้านเล็กๆ ชายชรานั่งใต้ต้นมะม่วง มือหนึ่งถือขันน้ำ อีกมือว่างเปล่า รอยยิ้มบางๆ ปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วกาลเวลา ใครบางคนถามเขา ลุงยิ้มอะไร ทั้งที่ชีวิตก็ลำบาก ชายชรามองน้ำในขัน นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนตอบว่า น้ำไม่เคยทุกข์ เพราะมันไม่คิดว่าเป็นของใคร เขาเทน้ำลงดิน ขันก็ว่าง แต่มือเขาเบาสบาย ชีวิตคนเราก็เช่นนั้น ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่มี แต่เกิดจากการเอาใจไปผูก แล้วเรียกว่าของฉัน เรายึดคำชมก็กลัวคำด่า เรายึดความรักก็กลัวการจากลา เรายึดตัวตนก็กลัวการเปลี่ยนแปลง เมื่อใจเผลอกำแน่น โลกทั้งใบก็หนัก เมื่อใจคลายออก โลกก็ยังอยู่ แต่ไม่กดทับ รอยยิ้มของชายชรา ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ได้มาก แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่วางได้ ความไม่ยึดไม่ใช่การหนีชีวิต แต่คือการอยู่กับชีวิต โดยไม่ต้องแบกมันไว้บนหัวใจ เมื่อไม่ยึด ความสุขก็มาแล้วไป ความทุกข์ก็มาแล้วผ่าน ใจจึงยิ้มได้โดยไม่ต้องมีเหตุผลใดๆ และนั่นเองคือรอยยิ้มของความไม่ยึด